ฟูด้าชี้ผู้ป่วยมะเร็งขาดสารอาหารพบถึง 80% มีความเสี่ยงเสียชีวิตสูงขึ้น
ผู้ป่วยมะเร็ง 80% มีภาวะทุพโภชนาการ 20% ของผู้ป่วยมะเร็งเสียชีวิตจากภาวะนี้ สวัสดีครับ ผมคือหมอจาง แผนกโภชนาการ ภาวะทุพโภชนาการ เป็นภาวะที่พบบ่อยในผู้ป่วยมะเร็ง ข้อมูลแสดงให้เห็นว่า ผู้ป่วยมะเร็งประมาณ 30% ถึง 85% มีภาวะทุพโภชนาการ โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งระบบทางเดินอาหาร และผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและลำคอ ผู้ป่วยมะเร็งร้ายแรง 20% เสียชีวิตจากภาวะทุพโภชนาการ ไม่ใช่เพราะตัวมะเร็งโดยตรง สาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเกิดภาวะทุพโภชนาการหลักๆ มีดังนี้ 1. ความต้องการพลังงานและสารอาหารเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยมะเร็งร้ายแรง มีระดับการเผาผลาญพื้นฐาน สูงกว่าคนปกติ นอกจากนี้จากการผ่าตัดเคมีบำบัด และรังสีบำบัด ก่อให้เกิดการบาดเจ็บต่อร่างกายผู้ป่วย ส่งผลให้ระดับการเผาผลาญยิ่งสูงขึ้น 2. การรับประทานอาหารลดลง เนื่องจากตัวมะเร็งเองหรือการรักษามะเร็งทำให้ความอยากอาหารลดลง รวมถึงความผิดปกติของการย่อยอาหาร ทำให้ปริมาณการรับประทานของผู้ป่วยลดลง บวกกับผู้ป่วยและครอบครัว มีความเข้าใจด้านโภชนาการที่ไม่ถูกต้อง ทำให้ยิ่งลดปริมาณอาหารที่รับประทาน หลีกเลี่ยงอาหารแบบผิดวิธี ภาวะทุพโภชนาการ ไม่เพียงทำให้สมรรถภาพร่างกายผู้ป่วยลดลง แต่ยังส่งผลต่อประสิทธิภาพของการรักษา และอาจทำให้ระยะเวลาการมีชีวิตอยู่สั้นลง วิธีการวินิจฉัยภาวะทุพโภชนาการ มีหลายวิธี วิธีที่ง่ายที่สุดคือ ดัชนีมวลกาย และระดับการลดน้ำหนักโดยไม่ตั้งใจ เมื่อค่า BMI ต่ำกว่า 18.5 แสดงว่าอาจมีภาวะทุพโภชนาการ สำหรับผู้ป่วยอายุ 70 ปีขึ้นไป หากค่า BMI ต่ำกว่า 20 และน้ำหนักลดลงเกิน 10% โดยไม่ตั้งใจ หรือภายใน 3 เดือนลดลงเกิน 5% ควรถือว่าเป็นภาวะทุพโภชนาการ ดังนั้น แนะนำให้ผู้ป่วยมะเร็งตรวจสอบน้ำหนักเป็นประจำ เพิ่มการออกกำลังกายแบบต้านแรงอย่างเหมาะสม รับประทานอาหารอย่างสมดุล ใส่ใจการทานทั้งเนื้อสัตว์และผักควบคู่กัน รวมถึงธัญพืชไม่ขัดสีและอาหารที่หลากหลาย หากสงสัยว่าผู้ป่วยมะเร็งมีภาวะทุพโภชนาการ ควรรีบปรึกษานักโภชนาการหรือแพทย์โดยเร็ว เพื่อทำการประเมินอย่างละเอียด และได้รับการรักษาด้วยการสนับสนุนทางโภชนาการทันทีครับ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998